โอ้ my god คือเขาทำได้ไงเนี่ย ล้อเล่นนะครับผมนี่ชื่อช่องผมนะครับ ผมซึ่งช่องผมมีประมาณผู้เยอะมากครับ แล้วก็มีเป็นรูป Community Mobile นะครับ ผมแล้วก็ผมมีลิงก์อยากได้ Robux นะครับ ผมใครอยากได้นะครับ ผมกดไปที่ลิงก์นี้เลยครับ ให้กดดูนะครับ นะครับพอกดปุ๊บจะเข้าหน้านี้มาเลยครับ แล้วก็จะได้หน้าที่แบบมี Robux ครับลองเปิดดู อยากได้นะครับผมก็ แค่ทำตามวิธีเขาเท่านั้นเองครับ ก็จบไปเลยนะครับผมรับไปเลยครับ Robux นะครับผม หลายบาทมากเลยครับหลาย Robux ครับใครอยากได้ พิมพ์ไปเลยครับผม พิมพ์ชื่อ พิมพ์คำว่าอะตอมวันนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อนี้ครับผม คือผมจะไว้นะครับ ผมเนาะ เนี่ยครับ ซึ่งผมจะมีที่นี้ครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ ซึ่งผมได้ สร้างทุกอย่าง แล้วก็มีน้องคนหนึ่งตอบถูกใจมาก เลยครับ นี่ครับน้องเขาบอกว่าเท่มากเลยนี่ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาคืออะไร ไหนลองเข้าไปดูซิ อ๋อ ไม่ไม่ น้องคนนี้เขาตอบถูกใจมากครับ แล้วก็มี GTA ด้วยครับ ซึ่ง ผมก็คือว่า สอนนะครับผมคนนี้เขาอยากให้ สอนนะครับผมก็มีวิธีสอนไปเองครับผมแต่ว่ามันต้องใช้แอปเนาะ มีคนกดหัวใจคนหนึ่งครับ ซึ่งอันนี้ก็เยมากเลยครับ ซึ่งทุกคนเอาแต่กดถูกใจผมหมดเลย เห็นไหม เห็นไหม คือมีแต่คนแบบ เห็นว่าผมเทพแล้วก็ มีงานถูกใจคนนึงแล้วก็มีคนหัวเราะ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีนะครับผมงั้นก็เป็นคลิปที่ผมค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นคลิปที่ผมชอบที่สุดของผมแล้วนะครับผม1 ล้านนะครับผมอยากได้เพชร1 ล้านก็ลองไปเอากันดูนะครับผม นะครับกดลิงก์ของผมไปได้เลยครับ ก็ตามวิธีเขาเลยครับ ซึ่งผม มี Freddy Security Breach นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มั่นใจครับว่า ทุกคนนะครับผมสามารถ ทำได้กันนะครับ แล้วก็มีคนแบบ นะครับ คนนี้มันจะขออะไรมาเยอะๆว่ายำรวมเนี่ยฮะ ให้ผมกินยำรวมเหรอ ไม่รู้นะครับผม ซึ่งเราลองไปทำกันดูนะครับ อันนี้ ไหนดูซิอ๋อกดใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ไม่มีใคร อู้จะกดของตัวเองทำไมเนี่ยครับ ผมตอบ งั้นก็เนี่ย จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปผมนะครับ ผมและคนถูกใจนะครับ ผมโคตรเพียบเลย ติดตามก็เพียบนะครับใครอยากได้นะครับ ผมใครอยากไปดูช่องผมนะครับ พิมพ์มาเลยชื่อ แล้วก็ นะครับ ชื่อผมช่องผมทุกอย่างครับ ก็มีพวกนี้ด้วย อันนี้จะเป็น พี่คนนี้ ช่อง SPD นะ อันนี้ก็จะเป็น ความตลกนะครับ
พูดได้ไหม
ซึ่ง ผมได้ บันทึกทำทุกคนเป็นที่เรียบร้อย
ที่เราไม่ลงคลิป
คือว่าถ้าทุกคนไม่อยากไปเสียเวลา ทำคลิปผมแบบนี้ไม่อยากไปกดลิงก์ด้านล่างแค่กดไปที่นี่ของผมก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เรากดไปตามเขาเลย แล้วก็มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เรา กดลิงก์ของเขาไปได้เลย เท่านี้ครับ ก็เรียบร้อยเป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมได้ของเพียบเลยครับ จะกด เป็นแอปเปิลแล้วกันนะครับ แต่จริงๆผมแค่จะหลอกเขา แล้วเขาจะให้ลงแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ พิมพ์ตามผมไปเลย ครับทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ถ้าเราเข้ามาเรียบร้อยเขาจะให้ลงใช่ไหมครับ ถ้าพวกเราลงเสร็จแล้วครับ ก็จะรับ ได้เป็นเงิน ว้าว จะได้รับไปเลยนะครับ My God Robux เพียบเลย งั้นก็สำหรับวันนี้ก็งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ